วันนี้ได้กินมะม่วงเว้ย หวานป่ะ ฮะ กินมะม่วงหวานไหม เออ <laughs> มาไปกินผักเว้ย ผักหวานๆเว้ย เออ ไหน ลอยป่ะมะม่วง ผักล้างมาเรียบร้อยนะ ล้างมาไม่รู้ว่าน้ำมีคลอรีนหรือเปล่า <laughs> อีแหลมอย่าขึ้นมาลูก โอ้โหผักนั้นให้มันกินนะ
<laughs> ผักชีครับ
โอ้โหผักชีให้จอกินโอ้โหเราพี่อ้อน
โอ้ยบอยก็ถามเฮ้ยมีอะไรเยอะบอกผมผมเลยบอกมะม่วงในตู้เย็นไงผมบอกเออเลย
แต่มันเย็นอ่ะมันเย็น
มันเย็นมันเย็นครับ
เนี่ยอันนี้มันยังเย็น
มาแล้วหนึ่ง
เรียกออกไปข้างนอกเนอะไม่ต้องให้พับสุกมาเดี๋ยว จะออกกลัว เอ่อในเคนให้อาหารหมากินได้ยัง จอก็กิน แซ่บๆก็กิน นี่ อ่าถ้าถ่ายตรงฝั่งนี้เราจะชัดหน่อย
อะไรมันยืนมอง
เดี๋ยว <laughs> แหลมมันอยากกินด้วยหรือเปล่าแหลมอยากกินผักมั้ง ฮะไหนแหลมมา
ดูของ
<laughs> อ่ะกินนม นมก็เทใส่ในอันนี้ให้กินเรียบร้อยวันนี้
ลิงกินโชว์แหละ
อ่ะลอยไหมจ๋อ
เราบอกแล้ว
เป็นตาแซ่บ <laughs> เน้นอุ้มจ๋อไปอาบน้ำได้ป่ะ เอ้า <laughs> ทำไมล่ะลูก
ครู
เหรออ๋อจ๋อคู จ๋อมีฟันแค่ฟันเดียวเองฟันซี่เดียวอ่ะ อร่อยไหมลูก ฮะ กินมุยมุยเลยเว้ยวันนี้เนี่ย จับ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  มาตอนไหนวะ
เมื่อกี้
เนอะ อันเขาเปิดน้ำใส่อะไรมันเสียงดัง
อยู่ซักผ้าครับ
อืม อร่อยไหมอ๋อตกใจตกใจเนนเว้ย ยังไงลูก โอ้โห หวานหวานชอบหวานหวาน อืมแต่มันยังเย็นอยู่นะก็เลยกินนั่นหน่อย แล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้
ขอไข่แยะ
<laughs> ไงอะไรวะจ๋อ นะก็จะมีคลิปที่เอา อ่าจอมามาค้นนะค้นอาหารที่พระเขาจะเทให้สุนัขกิน โยมก็ประมาณ มันมันดราม่า ไม่ควรที่จะไลฟ์สด <laughs> อ่า แบบนี้ ก็รู้ว่าเป็นห่วงจ๋อรักจ๋อนะคุณโยมนะแต่บางทีเราก็ต้องเข้าใจว่านี่คือความจริง นะคือจ๋อบางทีเนี่ยเขาก็เดินโดยที่พระไม่เห็นเขาก็ไปกินข้าวที่เขาเทให้หมาโยมมันจะเหลือเศษๆบ้างอะไรบ้างจ๋อกินอย่างนี้โยมนี่คือวิถีชีวิตของจ๋อเลย วัดไม่ได้เลี้ยงนะนะวัดไม่ได้เลี้ยงจ๋อนะแต่เพียงเขามาเองแล้วเขาก็ไปบ้านโยมได้อย่างอิสระ นะไม่ได้เลี้ยงคุณโยมเพียงแค่มาแล้วเราก็เมตตานะพระคุณเจ้าทั้งหลายเมตตาก็เอาขนมเอาอะไรให้กินนะเอาผักเอาอะไรอย่างที่โยมเห็นเนี่ยนะเอาทั้งนมนะทั้งผลไม้ถ้ามีเหลือ ก็เอามาแบ่งปันให้กินนะซึ่งเราไม่สามารถห้ามโจได้ว่าอย่าไปกินอาหารหมานะอย่าไปคุ้ยขยะนะเป็นไปไม่ได้โยมมันทำไม่ได้นะ ก็คือยิ่งตามบ้านโยมนะโยมเขา มีหนังสติ๊กบางคนก็มีปืนนะบางคนก็ไม้ตีเลยนะคือจ๋อก็ตามภาษาของเขาเขาไม่ ไม่รู้บางทีเขาก็รู้ภาษาบางทีเขาก็ตามภาษา ของสัตว์เนาะเขาก็ไปคุ้ยขยะตามบ้านโยมนะเขาก็บอกรกเต็มบ้านเขาเลยเขาก็เอาไม้นี่ไล่ตีเลยหรือว่าหนังสติ๊กยืดยิงเลยนะหรือปืนก็มีมีปืนแก๊ปนะเอามาไล่ยิงจ๋อก็มี นะเพียงแค่ว่ายังไม่ประสบพบเจอลูกกระสุนที่เข้าในร่างแค่นั้นเองนะแต่เมื่อไรก็ตามที่ อ่า คือเราไม่ได้เลี้ยงคนเดียวไอ้พอจะขังไอ้แค่จะบวชเณรโยมก็ดราม่าอย่าไปขังมันเลยสงสารมันอย่างง้นอย่างงี้คือหลายคนก็หลายจิตหลายใจเขาเข้าใจโยมนะถ้า วัดทำตามญาติโยมทุกคนเนี่ยตายแล้วโยมวันๆไม่ต้องทำอะไรละ <laughs> นะดังนั้นก็คือทำแค่แค่สิ่งที่ถูกต้องกันนั่นเอง ช่วงบวชเณรพอร้อนก็ว่าจะขังแต่ก็ไม่ได้ขังนะคุณโยมนะว่าจะขังเพื่อที่จะ กลัวจ๋อกัดกัดเด็กๆนะที่มาบวชเณรพอร้อนอะไรก็ดีนะเพราะถ้ากัดเนี่ยโยมจะจะรับผิดชอบอะไรได้บ้างโยมที่บอกไม่ให้ขังนะ คือคือเราเราเราก็ทำตามที่ที่จะพอทำได้โยมนะ ขันหางแล้วจ๋อนะแต่ก็เห็นก็ บางทีก็เยอะเนาะดราม่าเยอะ อย่างคลิปในศาลาบอกทำไมต้องปล่อยให้ลิงสกปรกมานั่งกินอย่างกับพระอย่างนี้ได้ยังไงอะไรต่างๆแบบโอ้โหทำไมไม่ไม่สอนไม่ไล่ไม่โอ้โห ก็ก็มีโยมนะคนแบบนี้นะซึ่งอาตมาก็ไม่ไม่ไม่สนใจก็ พันคนก็มีแค่คนเดียวอะไรเงี้ยที่คิดแบบนั้นอ่ะหมื่นคนมีแค่คนเดียวนะ คนดูจ๋อคลิปอยู่ในศาลานะใน ติ๊กต็อก แปดล้านกว่าคนนะมีคนตำหนิอยู่ประมาณสองคนก็ <laughs> นอกนั้นมีแต่น่ารักจังเลยขอบคุณอ่าอ่าพระคุณเจ้าแล้วก็ญาติโยมที่เมตตานะคือเขามองโลกในแง่ดี เราก็ไม่ได้อะไรมากมายคุณโยมนะก็ ก็เพียงแค่บทให้ให้ฟังนิดๆนะเนาะโยมเนาะนะบางทีก็มันก็ เยอะ เยอะจนจนเรารู้สึกว่ามันมันก็ไม่ใช่ประมาณนี้นะ <laughs> จนทำให้ มัน หลายอย่างไม่ดีเลย